สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่ผม DJ ARI KUHAKU กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มา เปิดกล่องครั้งที่ 3 นะครับผมซึ่งผมก็ซื้อของมาจาก ฮอยสมายเช่นเคยนะครับผมชอบเนี่ยแหละนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ชุดรอดอนะฮะช่างมันแล้วกันนะครับผมซึ่งผมแกะเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาของด้านในให้น้องไปหนึ่งอย่างนะครับเพราะผมซื้อมา2อันนะผมแกะแล้วแล้วผมก็ดูมาบ้างแล้วนะครับมาเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะดูกันเนี่ยเราขึ้น intro ก่อนเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมของด้านในนะฮะจะเป็นของที่ผมซื้อมาเพื่อต้องการจะเอาไปงาน Thailand Game Show ด้วยเพราะว่ามันจะได้สะดวกสบายและดูง่ายกว่าเดิมมาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะฮะผมของที่ผมได้มาก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวดูกันว่าเป็นอะไรแต่เรามาดูของแถมก่อนเขามีของแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์โปเกมอนนะครับนี่น่ารักเชียวนะฮะ นี่ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะเอาไว้ทำอะไรปิกาจูนะครับผมกระเป๋าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปแกะดูเอาแล้วกัน มันคืออะไรสักอย่างเนี่ย ต่อไปเป็นอันนี้ฮะเราดูกันว่าด้านในเป็นอะไรนะครับอ้าวนะครับผมด้านในก็จะเป็นนี่ครับผมเป็นหูฟัง headset คือที่ผมซื้ออันนี้มาก็เพราะว่าผมมี ช่วงนี้ผมดูไอ้นี่ Accel World แล้วเห็นหูฟังนี้เนี่ยมันคล้ายของ Accel World ถ้านึกไม่ออกนะฮะเดี๋ยวผมตัดภาพให้ดูนะขึ้นบนนี้ได้ปะ อ่ะ Accel World นะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะนั่นแกะไม่ออกแป๊บมีเปิดให้เปิดดูก่อนว่าอ๋อนี่ไงซึ่งผมซื้อมาเป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองนี้เป็นของ ลินกับเลนนะครับผมร่างข้างในก็ประมาณนี้นะ นี้ ผมควรจะยกตัวอย่างยังไงดีก็เช่นขาผมนี่เป็นคอนะครับผม ก็จะใส่ประมาณแบบใส่คออย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดตามที่เราดูจากตะกี้นะอันนี้เป็นอ๋อตรงนี้มันเป็นที่ใส่ ได้ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็เอาหูฟังเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้เป็น หยุดแล้วก็เริ่มเพลงต่ออันนี้ก็จะเป็นเลื่อนนะครับผมให้มันเร็วขึ้นหรือช้าลงอันนี้ปุ่มเปิดปิดไฟอันนี้ชาร์จ อันนี้ชาร์จติดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้บวกลบ ก็คือเพิ่มนี้เป็นเปิดปิดนะครับผมว่าเปิดปิดอันนี้คือโทรศัพท์นะครับเป็น บอกไว้เลยว่าเป็นโทรศัพท์มาเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะกับตัวนี้ซึ่งตอนนี้ผมเปิดสวิตช์เรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมก็จะใช้คลิปเปิดคลิปของตัวเองลองฟังดูนะครับผม ว่าเสียงมันออกหรือเปล่านะฮะเรามาดูกัน ผมก็เลยใช้อีกของ channel หนึ่งแล้วกันแล้วเราก็จะปรับ volume นะฮะให้สูงสุด นะครับผม แล้วเราก็มาฟังกันว่าเสียงเข้าไหม นะครับผมซึ่ง
Google เดือนละคำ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 
ผมว่าน่าจะเข้า ตอนนี้ผมฟังอยู่เข้านะครับผมถือว่าเป็นการสะดวกสบายอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการต่อบลูทูธโดยตรงไปเลยนะครับสำหรับ 2 อันนี้ ถือว่าดีมาก โอเค ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะครับผม นะฮะส่วนไอ้เรื่องหน้าจอร้าวนี่อย่าพูดถึงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมนั่งกินลมจะให้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถคุยกันได้แล้วว่าเราจะให้ทำอะไรนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you again บ๊ายบายครับผม บาย